สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆคนแล้วก็ ถ้า จะมาคุยเรื่อง ที่ คน เด็กเขมรสองคนนะคะ ออกมาพูด ออกมาบอกว่า ประเทศเขานะกัมพูชานะ ไม่มีประเทศไทยพวกเขาก็อยู่ได้เขาก็ ไม่อดตายไม่จำเป็นต้องมาทำงานที่ประเทศไทย ก่อนอื่นต้องขอบอกน้องนะคะ น้องนี่ คงจะเพิ่งจะ ออกมาจากกะลานะคะ รู้จักไหมกะลามะพร้าวนะตะเลาะโดงนะ รู้จักไหมกะลามะพร้าวนะน้องเป็นกบในกะลา มาอยู่ ถ้าน้องไม่เคยมาประเทศไทยไม่เคยบอกไม่เคยอยู่ประเทศไทยไม่เคยเป็นลูกจ้างใคร อันนี้ไม่เชื่อ ต้องบอกว่าตอแหลตอแหลมาก บอกว่าไม่เคยอยู่ประเทศไทยแต่เรียนภาษาไทยพูดไทยอ่านไทยได้ แบบนี้ก็แปลว่าต้องการประเทศไทยน่ะ คือ ทุกอย่างของประเทศไทยอ่ะกัมพูชาสนใจหมด สนใจหมดทุกอย่าง อยากรู้อยากเห็นอยากเรียนภาษาไทย ย้อนกลับไป20ปี30ปีกัมพูชามาทำงานที่ไทยหมด แล้วมีหน้ามาบอกว่าคนไทยไปทำงานที่กัมพูชา 1. คนที่ไปอาจจะเป็นวิศวกร 2. คนที่ไป ก็คือพวกที่ call center ที่ถูกหลอกลวงไป นะ แล้วก็พวกที่ไปเล่นการพนันนะคนไทยที่เข้าไปนะจะบอกให้นะ แล้วก็ที่ทำงานสถานทูตหรือไม่ก็ไปลงทุนนั่นน่ะคือคนไทยที่เขาไปลงทุนในประเทศไทย เกือบ 99.99% กัมพูชาไปที่เมืองไทย ถ้าบอกคนไทยไปทำงานที่กัมพูชาเยอะแยะอันนี้ไม่จริง ไปหามาได้เลยไปหามาได้เลย 1% ถ้าบอกนะคือ 1% อันนี้นะ จะบอกให้ แล้วคุณบอกว่า ถ้าคุณน่ะจัด ประกวดนางงามนะ จะให้ นางงามอ่ะไปลงดำนาไป ไถนาไปอะไรอะไรก็ช่าง นางงามอ่ะเขามีกิจวัตรเขาก็มี คือ activity อ่ะ คือเขาต้องทำการประกวดของเขาเขาจะมีกิจกรรมของเขาก็จะทำอะไรทำอะไรก็ทำได้ เขาเป็นนางงาม ไม่ต้องไปยกเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะก่อนที่จะไปจัดประกวดอ่ะ ไม่ได้ดูถูก ไม่ได้ดูถูก ทำมาหากินในที่แล้วต่อไปนะถ้าเมืองไทยเขาใจร้ายนะเขาใจดีทุกวันเนี่ยที่เป็นช่องหมารอดอ่ะ ที่พวกคุณรอดออกมาน่ะหนีตามมาตามช่องธรรมชาติอ่ะออกตามช่องธรรมชาติอ่ะ ถ้าประเทศไทยใจร้ายนะก็ขุดหลุมทำรั้วติดไฟฟ้านะ พวกคุณคิดเหรอว่าพวกคุณจะมาได้ ไฟช็อตตายกันตรงหลุมตรงนั้นแหละแล้วไอ้ที่เข้ามานะ เข้ามาขอทานกันเป็นล่ำเป็นสันน่ะ ถามว่ามีกินไหมพวกคุณ คุณอย่ามาบอกคุณเพิ่งเกิดมาเมื่อวานนี้คุณรู้เรื่องอะไรตั้งแต่30ปี40ปีที่แล้วน่ะเขมรน่ะกัมพูชาเข้ามาอยู่กรุงเทพเข้ามาอยู่ในเมืองไทย นะ จะบอกให้ คิดให้ดีๆก่อนจะพูดก่อนที่จะออกมาอย่าเอาแต่ว่าดูโซเชียลแล้ว ศึกษาให้ดี ถ้าประเทศไทยไม่ใจดี ประเทศไทยไม่ช่วยเหลือพวกคุณหรอก สงครามพวกคุณอพยพมาอยู่ประเทศไทยตั้งเท่าไหร่ พระราชินี สมเด็จพระราชินี ของท่านในหลวงร.9ท่านทรงช่วยพวกคุณไว้ พวกคุณไม่ตายมีที่กินมีที่หลบภัย ถามว่าประเทศไทยเคยไปไหม เคยไปหลบภัยบ้านคุณไหมไม่ ศึกษาให้ดีก่อน บอกว่ากัมพูชาไม่มีไทยก็อยู่ได้ก็ไม่ตาย งั้นเชิญเอาพวกคุณกลับไปให้หมดแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในเมืองไทยนะเอากลับไปให้หมดเลย นะ อันนี้ไม่ได้รังเกียจไม่อะไรแต่การที่คุณออกมาพูดว่า กัมพูชาไม่มีไทยก็อยู่ได้ งั้นเชิญเอาแรงงานของพวกคุณกลับไปให้หมดไม่ต้องมาเหยียบประเทศไทย ถ้าเกลียดประเทศไทยมากไม่ต้องมาเรียนภาษาไทยเพราะคนไทยเขารังเกียจ ไม่ต้องมาใช้ภาษาไทยร่วมคนไทยไม่ใช่ภาษาของคุณ นะ ประเทศไทยภาษาไทยอาหารไทย ประเพณีวัฒนธรรมไทยชุดไทยมีอิทธิพลมากต่อกัมพูชา กัมพูชาเอาไปหมดเลย บอกว่าเป็นของตัวเองต้นตำรับแต่ทำเองไม่ได้สักอย่างเลย ไม่ว่าอะไรก็ช่างทำเองไม่ได้ จะเลียนแบบมันทุกอย่างทำเองไม่ได้สักอย่างเลยเอาดีไม่ได้สักอย่างทำเป็นทุกอย่างแต่เอาดีสักอย่างไม่ได้เลยไม่มีดีเลย ต่อไปก็ขอเป็นภาษาเขมรนะ អញនិយាយប្រាប់ហង ហងឯងទើបតែកើតមក ហងឯងទើបតែកើតមកពីម្សិល ហងឯងថាហងឯង បើហងឯងមានឡោះ ហងឯងទៅនឹម បើប្រទេសហងមានខ្លាំងឡោះ ហងទៅនឹមភងប្រទេសហងនោះ បងប្អូនឯងឡប់ទៅវិញទៅណា ឡប់ទៅស្រុកហង មកទៅប្រទេសខ្មែរ បាក់មកជឿនទៅប្រទេសថៃ។ ប្រទេសថៃនេះមានគ្រប់យ៉ាង ពួកហងបាក់មកនិយាយអុយរឿងថានាងងាមទៅ អុយទៅដាំស្រូវទៅចុះនោះ កើតក្របី ភ្ជួរថែនក្របីធ្វើចំណា បាក់មកនិយាយទេ។ ខ្លួនឯង បើថាខ្លួនឯងមិនគួយទៅប្រទេសសៀម មិនមានទេ មិនមានទេ ប្រទេសខ្មែរអុយរៀនភាសាថៃ មិនមាន។ ហងបាក់មកនិយាយទេរឿងយ៉ាងចុះ ហងទើបតែកើតមកថ្ងៃនេះ ផងឯងចកើតនៅក្នុងត្រឡោកដូង ទើបតែចេញមកពីត្រឡោកដូង ដេញរឿងដេញរ៉ាវអុយទេផងហង។ គិតមើលនេះភងថៃ ភងថៃមានណាគេទៅធ្វើការប្រទេសហងម្នាក់ទេ។ ហងបាក់មកនិយាយចេះទេ នោះមានភងនៅ call center នោះ ប៉ះឡកទៅនោះ។ បើមានខ្លាំងឡោះនោះ គួយទៅជឿនប្រទេសថៃ បាក់កម៉ៃបាក់រៀនភាសាថៃផង កម៉ៃរៀន គួយមកនិយាយភាសាថៃ។ បើស្អប់ប្រទេសថៃ នឹមឡប់ទៅវិញទាំងម៉ត់លុយ នឹមឡប់ទៅទាំងម៉ត់ភងប្រទេសភងហង ទៅធ្វើការប្រទេសថៃ ភងសុំទានដូចគ្នា ទៅសុំប្រាក់ សុំប្រាក់តាមបឹងកក តាមនោះในพัทยานะ នឹមឡប់ទៅវិញលុយ បាក់ទៅជឿនទេប្រទេសថៃ។ មិនថាខោអាវ មិនថាស្ដី ភងហងឯងចេះត្បាញចេះនេះ ធ្វើខោអាវ មិនថាឈុតថៃ ឈុតស្ដី អាណាស្អាតស្អាតល្អល្អនោះ ទៅរាប់ទៅប្រទេសថៃមកទាំងម៉ត់ទៅលក់ ទៅរាប់ในประตูน้ำ ទៅរាប់ពីណាទៅលក់ភងឯង។ គួយទៅជឿនប្រទេសថៃ បើស្អប់ប្រទេសថៃ បាក់កម៉ៃបាក់រៀនភាសាថៃផង កម៉ៃរៀន រៀនតែភាសាភងឯង។ គួយមើលหนัง គួយទៅមើលល្ខោនថៃ គួយមើល មើលតែប្រទេសភងឯងវ៉ា នៅប្រទេសភងឯងវ៉ា ឡប់ទៅវិញម៉ត់ទៅ គួយនៅប្រទេសថៃ។ ភងមកធ្វើការនោះ ធ្វើកើតកម្មករ មកធ្វើការก่อสร้าง មកធ្វើនោះ ធ្វើប្រទេសធ្វើអុយ ឡប់ទៅទាំងម៉ត់លើយ បាក់នៅទេប្រទេសថៃ បើភងឯងមានខ្លាំង បើតឯងថាមិនអត់ងើបណា ឡប់ទៅវិញទៅ។ ជម្រាបស្រួច។